วุ่นวุ่นวันนี้กินข้าวกับอะไรอ่ะระหว่างกระดูกหมากับหญ้า
กิน ไม่ได้กินไอ้นั่นอ่ะไม่ได้กินข้าวเหนียวมะม่วงแน่นอนอ่ะ
<laughs>
พี่เจ้าแมวพี่พี่ฟานะมันนำมันส่งให้หนูมันถามหนูมากกว่าถามพี่อีกเรื่องแบบเนี้ยอ้าวเพื่อรักกันไม่เผากัน
<laughs>
ได้เลยแนน
กูเรียกชื่อแม่มึงนะ
อย่า ดีแล้วใช่ไหมไม่รู้ชื่อโอซีกู
โอเคยายพึ่ง
เฮ้ย
พ่อพ่อมึงเหรอด่าแม่กู
เฮ้ยวันนั้น เฮ้ย ไม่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 
มันด่าแม่ผมดี
คนสวยนะ
จริงจริงจริงพูดอีกก็ทอกอีก
ถอก ถอก
ไอ้เชี่ยวุ่น
มึงน่ะสิไอ้เหี้ยแมวไอ้เหี้ยแมว
เอาเอาเอานายกด่ามึงไม่ใช่กูด่า
ฮะอ้าวเหรอเมื่อกี้เมื่อกี้กูด่าไอ้กล้วยด่า
นายกด่านายกด่านายก
เออใช่กูด่าเองแหละ
วันเนี้ย
ใครมันทำ นิสัยตามกูวะ
เยอะ ใจเย็นเย็น
มึงเลยเหรอ
เปล่าไอ้กล้วย